อยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะเราเช็คอินครบทุกจุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดแล้วก็เข้าที่พักกันนะ Say hi เราไม่ได้กระโดดน้ำแบบพี่มอเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวลาดีๆนะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเราพามาอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Lake View Cafe นั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าเราจะพาไปเที่ยวอะไรที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็ไปดูพวกเราได้ในคลิปเลยค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปจุดแรกนะคะ อันนี้จะเป็นชิงช้านะคะ แล้วก็บริเวณข้างหลังจะเป็น lake นะคะ ก็คือตามชื่อคาเฟ่เลยคือ Lake View นะคะ ข้างหลังก็จะเป็น lake ก็คือทะเลสาบนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นจุดไฮไลท์นะคะ เป็นจุดที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นม้านั่งกับต้นไม้นะคะ จะให้วิวสไตล์แบบว่ามินิมอล มินิมอล แล้วก็แบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเกาหลีหน่อย ก็ถ้าใครแวะมาที่นี่ก็อย่าลืมมาถ่ายมุมนี้กันนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดถ่ายรูปจุดที่สามของเรานะคะ เป็นสะพานนะคะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็น lake นะคะ ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ใครที่มาคาเฟ่ที่นี่นะคะ ก็ต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ อันนี้นะคะเป็นจุดที่สี่สำหรับการถ่ายรูปนะคะ เป็นโต๊ะที่มี prop นะคะ ไว้สำหรับถ่ายรูปเหมือนว่าดินเนอร์อยู่กลางแดดนะคะ ก็อย่าลืมมาถ่ายรูปจุดที่สี่กันด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราเช็คอินครบทุกจุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดแล้วก็เข้าที่พักกันนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะพักที่ไหน ตามไปดูนะคะ
ตอนนี้อยู่กันที่ไหนจ๊ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วังนกแก้วพาร์ควิวรีสอร์ทค่ะ ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่สวยมากๆอยู่จังหวัดอะไรคะแม่
จังหวัด กาญจนบุรีค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็พาไปดูห้องพัก ถ้าอยากรู้ว่าวังนกแก้วเนี่ยมีอะไรดีทำไมเราถึงต้องมานะคะ ก็ตามไปดูกันได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอตัวถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาไปดูห้องพักกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดห้องพักเป็นยังไงนะคะแม่ ราคาเท่าไหร่
คืนละสองพันหกจ้ะ
มีอะไรบ้างสอง
มีอาหารเช้า
อาหารเช้าอาหารเย็น
อาหารเย็น แล้วก็พาล่องแพด้วย
ล่องแพ
ซึ่งในห้องนะคะก็จะประกอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกตามปกติเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปล่องแพ แล้วก็เราจะพาไปดูห้องพักกันด้วยว่าข้างในอ่ะมีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้ก็ตามไปดูกันเลยนะคะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวพาดูก่อนห้องพักเนี่ย เราติดแม่น้ำเลยบรรยากาศโคตรดีมากเลย
ใช่ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
สวยด้วย
ไปเลย ทางลงห้องพักนะคะก็คือตั้งฉาก เก้าสิบ องศา ก็คือต้องแบบ จิกเท้าลงเพราะว่าไม่งั้นจะไถลฟืดลงไปเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าห้องพักเราเป็นไง ถึงห้องพักแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูข้างในว่าเป็นยังไงกัน อันนี้คือหน้าห้องพักของเรานะคะ ซึ่งในห้องหน้าห้องพักเนี่ยจะมีมานั่งแบบนี้นะคะ ให้ทุกห้องเลยในราคา สองพันหกร้อย บาทนั่นเอง จะมีเปลแล้วก็มีมานั่งแบบนี้นะคะ ซึ่งติดแม่น้ำเลย แม่น้ำก็ใสไหลเย็น เดี๋ยวเราก็จะไปล่องแม่ล่องแพด้วยแม่น้ำนี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าอยากรู้ว่าล่องแพเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องติดตามดูนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บนแพแล้ว เดี๋ยวเราจะไปล่องแพกัน อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าล่องแพเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ เซฮายเราไม่ได้กระโดดน้ำแบบพี่มอเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> นี่เราทำอีกแผน ซาดา
หมิวไม่ไม่โดดอ่ะ
ว่ายน้ำไม่เป็น
น้องหมูที่แข็งแรง เดี๋ยวพี่จะลอยไปหาหมิว
จบแล้วนะคะกับคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย